แล้วคุณอนุทินเป็นถึงนายกรัฐมนตรีจะไม่รู้ไม่เห็นอะไรเลยเหรอเขมรมันกำลังจะฮุบบ้านหนองจานแล้วทำไมไม่เด็ดขาดเหมือนตอนก่อนที่จะเข้ามารับตำแหน่งวันนั้นยังพูดอยู่เลยว่าจะขับไล่ออกไปแล้ววันนี้มัวแต่มาอ้างหลักมนุษยธรรมทั้งที่ตรงนั้นมันคือพื้นแผ่นดินไทยนะคะในขณะที่พี่กันจอมพลังก็เหมือนกันคุณผู้ชมพี่กันนี่เหลือใจเหมือนกันนะบอกว่าโอ้โหเราใจดีเกินไปปะเนี่ยไม่เคยตอบโต้อะไรเลยนิ่งเฉยจนเขมรมันได้ใจถ้าเกิดว่าเราใช้วิธีเดิมๆมันก็ทำแบบเดิมๆอ่ะถึงเวลาแล้วหรือยังที่กองทัพจะปรับรูปแบบในการโต้ตอบใหม่ทำไมอย่างนั้นอาวุธยุทโธปกรณ์ที่เรามีเอาไว้ทำไมอะคะ
ว่าการใช้กำลังในการผลักดันในรูปแบบของ วิธีการสากลนะผมเชื่อว่ามันก็น่าจะยังพอมีอยู่นะครับแต่ถ้าเราจะแบบว่าตั้งรับอย่างเดียวเลยไม่ทำอะไรเลยก็น่าตั้งคำถามกลับต่อไปว่า แล้วทำไมเราต้องเป็นคนที่อดทนอยู่ตลอดเวลาทำไมเราต้องเป็นคนที่ต้องเสียเปรียบอยู่ตลอดเวลาวันนี้ถ้าจะบอกว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่ต้องทนเป็นพี่ใหญ่เป็นประเทศที่แข็งแรงกว่ามีอาวุธเหนือกว่านะเราเลยต้องอดทนแล้วถามว่าอย่างนั้นเราจะซื้ออาวุธมาทำไมถ้าซื้ออาวุธมาแล้วเราต้องเป็นประเทศที่มันจะทำอะไรกับเราก็ได้แล้วจะมีอาวุธที่แข็งแกร่งกว่าไปทำไม
นี่ก็เสียงในหัวของใครหลายๆคนเลยค่ะตัวแทนหมู่บ้านตั้งคำถามเลยว่าจะมีเพื่อนสักคนศีลมันต้องเสมอปะถ้าถามว่ามีเพื่อนพฤติกรรมแบบนี้ขี้ขโมยด่าทอใส่ร้ายเราจะอยากเอาคนแบบนี้มาเป็นเพื่อนหรือเปล่า